สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยไหหลอดอ้าววันนี้วันสุดท้ายที่เจ๊ดำจะอยู่ที่อังกฤษแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะบินกลับประเทศไทยแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่มีเรื่องเล่าเซ้าซี้นะจ๊ะฉันอยู่บนอากาศอยู่คงอัดไม่สะดวกกันเนาะกลับมาเจอกันทีก็คือวันเสาร์เลยเนาะเอาเป็นว่ากลับไปเดี๋ยวมีคอนเทนต์ในอังกฤษเนี่ยให้ดูกันเพียบเลยสนุกสนานแน่นอนกับเจ๊ดำนำพานั่นเองนะจ๊ะก็ขอบคุณเรียวแฟนไว้ด้วยที่แม่ชวนเจ๊ดำมาดู 2 เกมนี่สมหวังสนุกสนานเลยนะเกมยูไนเต็ดเข้ารอบชิงชนะเลิศชนะจุดโทษไบรตันอีกหนึ่งเกมซิตี้ถล่มอาร์เซนอล4-1 นี่ก็ถือว่าเป็นเกมคุณภาพจริงๆนะอ่ะใครอยากมาดูบอลกับเจ๊ดำก็รอทริปต่อไปแล้วกันนะหวังว่าจะได้มาดูด้วยกันสนุกแน่นอนฉันรับประกันเลยมันพยาค่ะนั่นเองนะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลประเทศที่โอ้ขี้คุยขี้อวดว่าค่าดีรวยเหลือเกินตูนิเซีย <laughs> ตูนิเซียนะจ๊ะเมื่อคืนทางด้านของมานัสเตอร์นะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้ขับแอฟริกันไป 0-1 ไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของเคนหมวย <laughs> เคนยานะจ๊ะเมื่อคืนไนโรบีซิตี้สตาร์เสมอโฮมบอยส์ไป 0-0 ไข่ไม่แตกต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบ <laughs> มองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนทางด้านของตุฟบากานุสเนี่ยนะก็ถล่ม BCH Lions ไปยับเยิน 6-1 เล่นเทนนิสบอกว่าเนี่ยลาลิกาสเปนเมื่อคืนนะแอตเลติโกมาดริดถล่มเรอัลมายอร์กา3-1 เกตาเฟ่แพ้อัลเมเรีย 1-2 เซลตาริโกเฉือนเอลเช่ 1-0 และคู่ดึกราโยบาเยกาโนพลิกล็อกเฉือนชนะบาร์เซโลนาไป 2-1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะนอตติงแฮมฟอเรสต์หนีตายเหมือนควายขวิดนะถล่มไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 3-1 เชลซีนะฐานอากาศขาดแต้มนะจ๊ะเล่นในทูปเตมีบริดจ์ <laughs> สแตมฟอร์ดบริดจ์แท้ๆแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ด 0-2 พริพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะอภิมุมาหามนั่นไหนจวนอะไรกันโพลิจูธุรการไม่แบบเราเสียมันไม่ต้องเรื่องแค่ที่สี่มากกับแปดมันเล่นบอลหลักมันขอเรากลับไปเลยจะลูกจะไปเลยโกนขาดครับ ลิเวอร์พูลนะจ๊ะบุกชนะเวสต์แฮมขุนค้อนของเดวิดฮามอยร่วงไป 2-1 ปิดท้ายคู่นี้จะดำอยู่ในสนามเอติฮัดสเตเดียมด้วยแมนซิตี้ก็ถล่มไอ้ปืนใหญ่แฟร์เพนอาร์เซนอลกลายเป็นปืนฉีดน้ำไปเลย4-1 โหดสุดๆอ้าวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะไปที่หลังเกมที่เอติฮัดนะซิตี้ของอีเป๊ปโรคจิตโรคจิตถล่มอาร์เซนอลของอาร์เตต้าไป 4-1 เนี่ยจบเกมอีเป๊ปบอกเลยว่าหลังจากนี้อีก 3 เกมต่อไปเนี่ยจะตัดสินแชมป์และแม้ว่าตอนนี้กำลังใจหรือความได้เปรียบเนี่ยจะไหลมาอยู่ทางฝั่งซิตี้แล้วชัดเจนนะตอนนี้ไล่จี้อาร์เซนอลเหลือแค่ 2 คะแนนนะแถ มยังแข่งน้อยกว่าด้วยนะตอนนี้ทำให้โอกาสต่างๆนานาเนี่ยอยู่ในมือของซิตี้ชัดเจนนะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์กับ BT Sport หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้เรามีอะไรที่มันเข้ามาวุ่นวายขายปลาช่อนกับเราเนี่ยแล้วมันก็น่าทึ่งอยู่เสมอเลยบอกเลยนะการประสานงานของน้องฟาลั่นกับน้องเดอะบรอยเดอะเกิร์ลเดอะกระเทยเนี่ยนี่คือสิ่งที่พิเศษที่สุดและเราเนี่ยพยายามใช้มันเพื่อเป็นความได้เปรียบของเราแล้วเราก็ทำได้จริงนะเราเนี่ยเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว2สมัยติดต่อกันบอกตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วไงว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารมันมีตั้ง38นัดให้แข่งแต่สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยมันคนละอย่างกับเราเลยทุกนัดของอาร์เซนอลนั่นคือนัดชิงชนะเลิศนั่นทำให้พวกเขากดดันก็รู้อยู่แล้วนี่เราอยู่ในการแข่งขันแบบนี้เนี่ยจิตวิทยาทัศนคติทุกอย่างเราต้องพร้อมและต้องลงสนามเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ทุกนัดโดยไม่สนใจทีมอื่นแต่3เกมถัดไปหลังจากนี้เป็นเกมสำคัญของพวกเราเลยเจอฟูลแลมวันอาทิตย์นะทีมของมาโกซิวาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆและจากนั้นอีก2เกมในบ้านเราเจอเวสต์แฮมกับลีดส์ก็เป็น2เกมที่สำคัญเหลือเกิน3เกมนี้จะกำหนดอนาคตของซิตี้นะความจริงคือเราตามหลังอาร์เซนอลอยู่มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราแต่เราจะโฟกัสที่ตัวเองและเกมของเราเท่านั้นค่อยมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแม่ยังมีถ่อมตัวโอ้แล้วดู3นัดเด้ฟูลแลมเวสต์แฮมลีดส์โอ้โหว่าคุณเอ้ยนุ่มนิ่มกรุบกริบบอกเลยอ้าวผู้ชนะผ่านไปทีนี้มาดูผู้แพ้อย่างมิเกล อาร์เตต้ากุนซือของปืนฉีดน้ำอาร์เซนอลกันบ้างกันละกันนะจ๊ะอาร์เตต้าบอกเลยว่าโอ้โหเล่นสู้ไม่ได้คนละระดับไม่ได้ใกล้เคียงกับซิตี้สักนิดเลยแต่ยังไม่ยอมแพ้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะโดยอาร์เตต้าที่พาอาร์เซนอลไปแพ้ซิตี้คาเอติฮัด1-4เลยนะให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้เขาบอกว่าต้าบอกเลยนะวันนี้เราแพ้กับทีมที่มันโคตรเก่งเลยเป็นทีมที่ดีกว่าเราชัดเจนนะซิตี้นี่เล่นได้อย่างวิเศษสุดแล้วน่าทึ่งมากเลยนะการที่เราจะยกระดับอาร์เซนอลไปเทียบกับซิตี้นะมันยากเหลือเกินนะเป็นเรื่องยากมากและเราไม่ใกล้เคียงเขาสักนิดเลยนะนั่นคือเราเลยโดนซิตี้ลงโทษเพราะนี่คือทีมระดับท็อปซิตี้เหนือกว่าเราทุกด้านเลยไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างอู้ทุกด้านเลยนะการดวลกันตัวต่อตัวซิตี้ก็ดีกว่าลูกทุ่มลูก set play ซิตี้ก็ดีกว่าเราไม่สามารถสู้กับซิตี้ได้เลยโอเคล่ะเรารู้อยู่แล้วว่าซิตี้เก่งอะนะแต่เราเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะพอจะไปต่อกรหรือไปเบียดกับซิตี้ได้เลยเราต้องมองภาพรวมตอนนี้เราเบียดแย่งแชมป์กับซิตี้มาตลอดฤดูกาลแล้วนี่คือเรื่องที่ยอดเยี่ยมแล้วเรายังไม่ยอมแพ้เหลืออีก5นัดให้เล่นและอะไรก็เกิดขึ้นได้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนี่ว่ามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นตลอดหลายปีที่นี่ ก็รอดู4นัดแล้วที่ไม่ชนะใครก่อนหน้านี้เสมอ3นัดนี่ทำแต้มหายไปแล้ว6คะแนนนะไม่พอเกมล่าสุดดวลกับซิตี้โดยตรงแพ้ยับเยินเกินห้ามใจจะดำอยู่ในสนามด้วยสู้ไม่ได้จ้ะต้องใช้คำนี้นะอ้าวมาต่อกันที่พี่เปรียบพี่มึงมาหาน้องไหนจออะไรกับผู้ที่ สี่จะพุ่งมาลุ้นจะสี่ลุ้นขอให้ได้7 8ไม่ได้บอลไม่ได้ก็ไปเล่นลีกแล้วมันจะรู้อะไรเดี๋ยว6 ปีไม่เสียเปิดมาต้องบอกไปเป็นอะไร ลิเวอร์พูลนะจ๊ะโดยเยอะคล็อปกุนซือเดี๋ยวน้องมันบอกเลยว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงวันเก็บตัว pre-season ซีซั่นฤดูกาลหน้านั่นเองเพราะอะไรรู้ไหมอยากให้มาเก็บตัวก่อนเพื่อจะเรียกฟอร์มเก่งเรียกความฟิตกลับมาให้เหมือนเดิมก่อนหน้านี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้นะเขาเตรียมจะเรียกนักเตะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในวันที่ 8 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะโดยทีแรกเนี่ยจะเรียกวันที่ 11 แต่ว่าสุดท้ายแล้วขยับเข้ามาอีก 3 วันเป็น 8 กรกฎาคมนะจ๊ะก็จะมีปรีซีซั่นที่สิงคโปร์ด้วยนะสำหรับลิเวอร์พูลของพี่พรีนั่นเองนะจ๊ะโดยเยือนคล็อปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่า ก็นั่นแหละกูก็กะว่าจะเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ 8 เลยนะกรกฎาคมอ่ะปรีซีซั่นของเราอ่ะจะเริ่มต้นที่นี่แหละ AXA Training Center สนามซ้อมของพวกเรานี่แหละแล้วก็ทดสอบความฟิตอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปเช็คร่างกายนู่นนั่นหลังจากไปพักฟื้นกันมาเนาะไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเราจะไปที่เยอรมันหลังจากนั้นไปสิงคโปร์นี่คือปรีซีซั่นที่เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่เราก็ต้องเคารพนักเตะและการพักร้อนของพวกเขาด้วยโอเคละเรื่องนี้เราคุยกันแล้วเรารู้กันเป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้นักเตะไปพักให้นานที่สุดแต่เราก็อยากจะเรียกนักเตะกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เช่นเดียวกันฤดูกาลหน้าเนี่ยสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเลยนี่พูดกันตรงๆเลยนะอ๋อ แปลว่าฤดูกาลนี้พลาดไปแล้วฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ you will never walk alone นะจ๊ะ <laughs> อ้าวไปต่อกันที่เนมันยาวิดิชกองกลางเซอร์บิเนเตอร์อดีตกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติเซอร์เบียนะจ๊ะล่าสุดออกรายการของคู่ซี้อย่างริโอเฟอร์ดินานด์นะได้สัมภาษณ์หลายต่อหลายเรื่องเจ๊ดำหยิบเรื่องนี้มาเขาถามว่ากองหน้าคนไหนที่เป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากที่สุดไม่ใช่เฟร์นันโด ตอเรสเว้ย วิดิชบอกเลยว่านั่นคือดิดิเย่ดร็อกบาเดอะแมลงสาบของเชลซีและอีกหนึ่งคนคือเซโก้กุนอาเกโร ของแมนซิตี้นั่นเองนะจ๊ะโดยวิดิชให้สัมภาษณ์กับริโอแบบนี้นะเขาบอกว่า ก็ถ้าเกิดคิดถึงนักเตะที่รับมือได้ยากที่สุดเนี่ยนะก็ต้องคิดถึงว่าทีมที่ลุ้นแชมป์กับเราในตอนนั้นนั่นคือใครอ่ะก็เชลซีกับแมนซิตี้ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเชลซีก็ต้องดร็อกบาเลยโอ้โหไอหมอนี่รับมือยากมากเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยยิ่งเก่งนะทุกอย่างในกรอบเขตโทษบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยนะดร็อกบาเก่งจริงๆฉลาดแข็งแกร่งยิงประตูคมด้วยนะก็ยอดเยี่ยมมากๆและเป็นช่วงแรกๆด้วยนะที่ดิดเองเนี่ยอยู่กับยูไนเต็ดเพราะนั้นดิดก็ปรับตัวแต่ดร็อกบามันเก่งแล้วจากนั้นเนี่ยนะก็มีเซโก้กุนาเกโร่นะโอ้โหเล่นกับซิตี้เนี่ยเขาวิ่งเร็วมากเห็นป่ะเห็นน่องไหมปลีน่องเนี่ยเหมือนขาอ่อนเหมือนต้นขาของดิดเลยนะเพราะนั้นก็งงเหมือนกันทำไม speed ต้นมันเร็วขนาดนี้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวได้เร็วเหลือเกินและยิ่งในระยะสั้นๆ5หลา10หลาเลยนะเขายอดเยี่ยมมากและวางเท้ายิงประตูได้ดีมากโอเคละถ้านับหลุยส์โซเรสด้วยก็ได้เฟร์นันโด ตอเรสก็เช่นเดียวกันนะ2คนนี้ก็มีเวลาที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล แต่ว่า2คนที่เป็นแค่คนที่รับมือยากสุดคือดร็อกบากับกุนอาเกโรนั่นเองสำหรับเนมานยาวิดิชขวัญใจเจนะจ๊ะเอาไปต่อกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะทีมพรรคพลังประชาไก่ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหวุ่นวายขายปลาช่อนเหลือเกินปลดคนนั้นตั้งคนนี้ตั้งคนนี้ปลดคนนี้ตั้งอีกคนนึงขัดตาทับในขัดตาทับสำหรับร้านเมสันอดีตกองกลางของทีมในวัย31 ปีนะโดยเจ้าตัวยอมรับว่าหวังเหมือนกันเล็กๆลึกๆว่าอยากจะเป็นกุนซือถาวรของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะถ้าผลงานดีในช่วง 4-6 สัปดาห์ตรงนี้นะโดยเมสันเนี่ยก่อนหน้านี้เคยคุมทีมสเปอร์มาแล้วเมื่อฤดูกาล 2020-2021 ตอนที่สเปอร์ปลดโจเซ่ มูรินโญ่ออกแล้วคุมไป 6 นัดตอนนั้นชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ซิตี้ในนัดชิงคาราบาวครับนั่นเองนะโดยเมสันให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าใช่เลยฮะสั้นบอกเลยนะฮะสั้นเนี่ยพร้อมอยากจะรับงานถาวรนะฮะแต่นั่นคืออะไรอ่ะนั่นแปลว่าช่วงเวลาตรงเนี้ยสั้นทำหน้าที่ได้ดีนะฮะเรามีสัปดาห์สำคัญรอเราอยู่นะฮะเอาเป็นว่ามันก็ ไม่มีปัญหาแล้วฮะสั้นสบายใจดีกับการทำงานนี้นะนี่คือส่วนหนึ่งในชีวิตของสั้นอยู่แล้วต้องพร้อมมาโดยตลอดในการจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมไม่ว่าจะเป็นรักษาการขาดตาทัพหรือถาวรก็ตามสั้นพร้อมอยู่แล้วนี่คือหน้าที่การงานของสั้นนะเอาเป็นว่าเรามาโฟกัสเรื่องเกมที่เหลือกันดีกว่านะตอนนี้เนี่ยนะสถานการณ์ก็เป็นแบบนี้เราก็รู้ก็เป็นอย่างดี2ปีก่อนเนี่ยสั้นว่าสั้นก็จัดการได้ดีนะตอนนี้สั้นมีประสบการณ์เพิ่มอีก2ปีสั้นว่าสั้นสบายดีนะแต่ทุกคนก็รู้ใจสั้นสั้นก็รู้ใจน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หวังเหมือนกันนี่ว่านี่ตาอยู่นะตาอยู่นะก็เดี๋ยวรอดูว่าสเปอร์จะตั้งใครหรือจะตั้งแรนเมสันในซีซั่นหน้าก็ไม่รู้นะไปต่อกันที่กุนซือเก้าอี้ร้อนอีกหนึ่งคนร้อนยังไงว่ามึงเพิ่งเข้ามาแท้ๆ5นัดไม่ชนะใครเลยสำหรับเชลซีสถานการณ์ขาดแต้มนะจ๊ะล่าสุดนี้แพ้คาบ้านทูปเตมีบริดจ์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป0-2ทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยนะไม่รู้อนาคตตัวเองไม่พอไม่รู้อนาคตเมสันเมาส์กองกลางคู่บุญของเขาด้วยโดยนักข่าวถามว่าตกลงเอาไงเมสันเมาส์เนี่ยเหลือสัญญากับเชลซีกับปีเดียวจะต่อไม่ต่อจะอยู่จะย้ายพอล่าสุดตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลหนาหูมากๆสำหรับเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย24 ขวบนะแลมพาร์ดบอกแบบนี้บอกว่าแหลมก็ไม่รู้นะอ้าวไม่รู้จะทำยังไงนี่คือการพูดคุยระหว่างเชลซีกับเมสันเมาส์นะเพราะนั้นแหลมไม่รู้จริงแหลมไม่รู้จะตอบอะไรตอนนี้ทุกอย่างยังไม่ได้ข้อสรุปนะเขากำลังเจรจากันอยู่แล้วก็ยัง keep going พูดคุยกันต่อไปนะแต่ก็น่าเสียดายนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแปลกๆไปกว่านี้นะตัวแหลมเองกับน้องเมาส์เนี่ยก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีนะหวังว่าเขาจะอยากอยู่ที่เชลซีเหมือนที่แหลมอยากอยู่ที่เชลซีนะแต่ถ้ามองให้มันกว้างกว่านี้เนี่ยอะไรที่มันจะชัดเจนขึ้นนั่นคือสัปดาห์หน้าหรืออาจจะเป็นเดือนหน้าและรอดูแล้วกันอาจจะเป็นแหลมอุ้ยไม่ใช่สิอาจจะเป็นเชลซีกับเมสันเมาส์เนี่ยร่วมกันแถลงซึ่งไม่เกี่ยวกับแหลม ก็กุนซือรักษาการเนาะก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้อย่าว่ากุนซือรักษาการเลยกุนซือรักษาอาการให้อยู่ดีกว่าโอ้โหแพ้อะไรบ่อยขนาดนี้จากจะเป็นตำนานเชลซีตอนนี้แฟนจะไม่เอาแล้วนะพี่แหลมนะอ้าวมาต่อกันที่กุนซือคนเก่งของแอสตันวิลล่าอย่างอูไนเอเมรี่กันบ้างแล้วกันล่าสุดอยากจะลุ้นแย่งพื้นที่ยุโรปเต็มตัวแล้วนะวันก่อนชนะฟูลแลมได้ 1-0 เนี่ยโอ้โหมั่นอกมั่นใจเหลือเกินสำหรับอูไนเอเมรี่กับวิลล่าและไร้พ่ายติดต่อกัน10นัดแล้วและชนะถึง8เกมด้วยตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับ5ของตารางคะแนนก่อนจะเล่น5เกมสุดท้ายของซีซั่นนี้นะแอสตันวิลล่านะดูวินายให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าคือไหนเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าไหนมีความทะเยอทะยานนะเขาเรียกว่าอะไรอะความกระตือรือร้นทะเยอทะยานนั่นแหละก็บอกเลยตรงๆว่าอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงก็คิดมาตลอดแต่ว่าเรามีลุ้นหรือเปล่าแต่หลังๆเนี่ยมันก็เริ่มมีลุ้นใช่ไหมความกดดันมันก็หายไปอะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเล่นไปเล่นมาตอนนี้ลุ้นพื้นที่ยุโรปโอ้โหพี่น้องไหนเนี่ยกดดันกว่าเดิมอีกแต่สุดท้ายเนี่ยนะมันก็ทำให้เราเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมาตอนนี้เราเป็นผู้ท้าชิงใช่หรือเปล่าอยู่อันดับที่5เนี่ยยังมีโอกาสลุ้นติด top four ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าก็นั่นแหละมันเป็นความฝันนะแต่ว่าไหนก็บอกนักเตะทุกคนแล้วมันจะเป็นความจริงได้อะตอนนี้เราสามารถเนี่ยบอกกับกองเชียร์ได้แล้วว่าเราเนี่ยนะเล่นเกมสำคัญได้ดีและเราก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปก่อนหน้านี้เราตั้งเป้าว่าจะอยู่ top 10 ตอนนี้เราน่าจะอยู่ใน top 10 แล้วยกระดับเป้าหมายหน่อยข้อติดแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยก็แล้วกันนั่นคืออูไนเอเมรี่ของแอสตันวิลล่านะจ๊ะไปต่อกันที่อเมริกลาป็อกนะกองหลังตัวสำรองของแมนซิตี้นะจ๊ะในวัย 28 ปีเนี่ยย้ายมาอยู่ซิตี้ตั้งปี 2018 จากแอตบิลเบานะแล้วก็ลงเล่นไปแล้วเนี่ย 170 กว่านัดเลยคว้าแชมป์ไป 11 รายการแต่ตอนนี้ชักไม่มีความสุขเพราะอะไรลงเล่นน้อยเหลือเกินสื่อในสเปนอย่างเรเลโวเนี่ยรายงานเลยว่าตอนนี้กำลังเตรียมจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์นี้นะซีซั่นนี้เนี่ยนะลงเล่นไปในพรีเมียร์ลีกเป็นตัวจริงแค่ 7 นัดสำหรับลาป็อกนะจ๊ะโดยเรเลโวเนี่ยเขารายงานเลยนะบอกว่าลาป็อกเนี่ยนะเพิ่งลงเล่นไป 6 ครั้งใน 17 นัดล่าสุดของซิตี้และเริ่มจะมองหาทีมใหม่เพื่อจะการันตีตัวจริงให้เขาแล้วและตอนนี้กำลังเจรจากับโจลาปอร์ต้าเพื่อจะย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับบาร์เซโลนานั่นเองและพร้อมลดค่าเหนื่อยด้วยเพราะบาร์ซ่าก็ยังคงมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นั่นเองเอารอดูนะไม่รู้จะจบยังไงกับดีลนี้ของอามาริกลาป็อกแมนซิตี้และบาร์เซโลนานะจ๊ะอีกหนึ่งคนที่ย้ายเรียบร้อยนะชักลาโซยุนชูกองหลังทีมชาติตุรกีของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยองที่หนีตกชั้นเต็มระบบอยู่ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะล่าสุดเหยี่ยวข่าวพ่อมดตลาดซื้อขายนักเตะอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานเรียบร้อย here we go อาเล่อาเล่อาเล่นะจ๊ะว่าโซยุนชูเนี่ยเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับแอตเลติโกมาดริดเรียบร้อยนะจ๊ะในวัย 26 ปีนั่นเองนะโดยเจรจามาตั้งแต่มกราคมแล้วแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วหลังจากจวดสัญญากับเลสเตอร์ในช่วงจบซีซั่นนี้แล้วก่อนหน้านี้เจ้าตัวย้ายมาเนี่ยนะเมื่อปี 2018 ตอนนั้นเนี่ยมาอยู่กับเลสเตอร์ค่าตัวถึง 20 ล้านปอนด์เลยและโชว์ฟอร์มได้ดีอยู่พักหนึ่งก่อนจะหลุดเป็นตัวสำรองมีการบาดเจ็บตอนนี้ก็ไม่ได้ต่อสัญญากับเลสเตอร์แล้วก็เซ็นไปอยู่กับแอตมาดริดและจะลงเล่นให้ตราหมีในช่วงซีซั่นหน้ายาวถึงปี 2027 เลยนะจ๊ะสำหรับชากลาโซยุนชูนะเอาไปดูกันที่ไลน์แมนจอมศอกกันหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับคอนสแตนตินฮัสซิดาคิสนะจ๊ะล่าสุดพรีเมียร์ลีกเองก็ประกาศแล้วว่าเจ้าตัวจะกลับมาทำหน้าที่ไลน์แมนนะไม่ใช่ฟู้ดแพนด้าไม่ใช่แกร็บแล้วก็ไม่ใช่เคอรี่ด้วยโดยฮัสซิดาคิสเนี่ยจะกลับมายกธงในเกมที่ยูไนเต็ดจะเจอกับแอสตันวิลล่าในสุดสัปดาห์นี้ที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมาขอโทษอันดูพลังม้าโรเบอร์สันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลที่มีการศอกใส่กันและขอโทษขอโพยการเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วก็ร็อบโบเองก็ยอมรับคำขอโทษทำให้ FA กับสมาคมผู้ตัดสินก็ไม่ได้ตัดใจลงโทษอย่างหนักกับฮัสซิดาคิสก็แค่แบนไป drop ไปจนนี้ตอนนี้ก็กลับมารับหน้าที่ได้สุดสัปดาห์นี้นะจะกลับมายกธงเชื่อได้เลยนะกล้องแม่งจับบ่อยแน่นอนสำหรับคอนสแตนตินฮักซิดาคิสในเกมที่ยูไนเต็ดจะเจอกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะจ๊ะอ้าวปิดท้ายกันที่ราฟาเอล เลอานะตัวรุกคนเก่งทีมชาติโปรตุเกสของ AC มิลานปีศาจแดงดำนะจ๊ะล่าสุดกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีเขารายงานแบบนี้ว่าเลอาเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซีและเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยเพราะอยากจะอยู่ยาวกับ AC มิลานแต่ต้องขึ้นค่าเหนื่อยให้เขาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยเลอาเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงจบซีซั่นหน้า 2023-2024 และยังคงเจรจาสัญญาใหม่กับ AC มิลานอยู่แต่มีเชลซีกับมาดริดเข้ามาเป็นตัวเลือกทำให้เจ้าตัวก็ไขว้เขวอยู่พักหนึ่งนะแต่สุดท้ายคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมอยู่กับ AC มิลานต่อไปแค่ขอค่าเหนื่อยขึ้นเป็น 7 ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คุยกันอยู่ที่ 4 ล้าน 5 ล้านแล้วบอกเอางี้นะ7 ล้านแล้วกันขาดตัวถ้ามิลานจ่ายได้เขาก็เซ็นอยู่ยาวนั่นเองนะเอารอดูซึ่งมิลานมองว่าเงินก้อนนี้น่าจะจ่ายไหวนั่นเองนะอ้าวและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official อ Subscribe สั่นกระดิ่ง follow กันได้ทุกช่องทางแล้วก็แอดไลน์มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะเหมือนเดิมนะเจอหน้ากันแบบนี้อวยพรกันทุกวันที่เห็นหน้าฉันเลยนะขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันอีก2วันเองพฤหัสศุกร์ก็ได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์หยุดกันอีกแล้วนะใครเรียนอยู่ใครทำงานใครเจอปัญหายากๆยิ้มเข้าไว้สู้เข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้ขอหยุดวันหนึ่งเพราะว่าบินกลับประเทศไทยเจออีกทีเช้าวันเสาร์เลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเว้ย